เมื่อพลังงานทดแทนกลายเป็นเทรนด์ระดับโลก การเลือกพืชเศรษฐกิจที่สร้างมูลค่าและรายได้อย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่คืออนาคตของเกษตรกรไทย บริษัท อาร์ดี เกษตรพัฒนาจำกัด ผู้นำธุรกิจปาล์มน้ำมันของไทย เรามุ่งมั่นคัดเลือกสายพันธุ์คุณภาพสูง พัฒนาควบคุมการผลิตและบริการอย่างมีมาตรฐาน พร้อมเดินเคียงข้างขับเคลื่อน นำเกษตรกรไทยสู่ความสำเร็จและเติบโตอย่างยั่งยืน
จากนโยบายส่งเสริมการปลูกปาล์มน้ำมันของรัฐบาล บริษัท อาร์ดี เกษตรพัฒนาจำกัดจึงได้จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2548 ภายใต้วิสัยทัศน์เราเป็นบริษัทชั้นนำในธุรกิจปาล์มน้ำมันที่มีมาตรฐานสากล โดยมีวัตถุประสงค์เริ่มแรก เพื่อผลิตและจำหน่ายกล้าปาล์มน้ำมันที่มีผลผลิตและเปอร์เซ็นต์น้ำมันสูงให้แก่เกษตรกร มาตรฐานการผลิตของบริษัทเริ่มตั้งแต่การคัดสรรเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพจากผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ที่มีประสบการณ์สูง และเป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศ อาทิบริษัท ASD จากประเทศคอสตาริกา และบริษัทผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ในประเทศ นำมาผลิตต้นกล้าในแปลงเพาะที่มีมาตรฐาน ผ่านการรับรองจากกรมวิชาการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นอกจากบริษัทจะส่งมอบสินค้าต้นกล้าที่มีคุณภาพให้แก่เกษตรกรแล้ว บริษัทยังมีบริการก่อนและหลังการขายให้แก่เกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเตรียมแปลงปลูก การวางผังปลูก การบำรุงรักษาต้นปาล์ม หรือการกำจัดโรคและแมลง เพื่อให้มั่นใจว่าเกษตรกรจะสามารถปลูกปาล์มน้ำมันได้ถูกต้องตามหลักวิชาการ และสามารถบริหารสวนปาล์มให้มีประสิทธิภาพให้ผลผลิตสูงตามศักยภาพของสายพันธุ์
อาร์ดี เกษตรพัฒนาไม่ได้มีแค่การมุ่งมั่นส่งเสริมในการสร้างธุรกิจปาล์มน้ำมันเท่านั้น แต่อาร์ดี เกษตรพัฒนายังผลักดันให้บุคลากรเกษตรกรได้รับโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะเพิ่มศักยภาพเพื่อเติบโตไปด้วยกัน
ตอนนั้นพี่ ลงมือปลูกปาล์มแล้วพี่ก็ไปซื้อต้นกล้า แต่อย่างว่านะคนไม่มีความรู้มาก่อน พี่เห็นต้นกล้าตามข้างถนนอ่ะ พี่ก็เลยเอามาปลูกเอามาแล้วทีนี้มันมีต้นที่ผิดปกติเยอะมากคราวนี้พี่ก็นู่นเลยไป หาเลยหาข้อมูลมาเลยว่าแปลงไหนที่ว่าเชื่อถือได้ ก็เลยไปเจออาดี เอามาปลูกแล้วมันก็ไม่ผิดหวังนะเขาดูแลหลังการขายให้ติดตามดูผลตลอดมีเคลมให้อันนี้คือเราก็เชื่อมั่นตรงนี้ใช่ไหม ถ้าแปลงเพาะที่ว่าเขาไม่ดูแลเราอย่างเงี้ยเราก็รู้เลยว่าอันนี้คือไม่ค่อยเชื่อถือพี่ทำจากอาดีมาแล้วพี่ก็เห็นผลแล้วก็เลยกล้าแนะนำเพื่อนๆ ภูมิใจนะ <laughs> ที่ว่าทำได้แล้วก็มีคนชอบมีคนอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ภูมิใจนะแต่ว่าพี่เป็นคนที่ว่า ถ้าลองว่าได้ลงมือทำแล้วต้องทำให้ดี แต่ถ้าไม่ทำก็คือไม่ทำ
จริงๆแล้วอ่ะผมไม่ได้รู้จักอาดีมาก่อน ถึง พอดีก่อนยางไม่แป้งหนึ่ง ถึงนี่ก็เลยตามหากาปั๊ม เพราะว่าแถวบ้าน มีไอ้เล่เยอะถึงก็ออกไปห้าไกลๆนิดหนึ่งจนมาพบอาดี เพราะว่าไปถึงอาดีแล้วเจ้าหน้าที่เขาแนะนำว่าพันนี้ดีพันนี้ใช้ได้ ก็ไม่เชื่อ วันหลังไปอีกที่หนึ่งเจ้าหน้าที่พาไปเล่เพลง ที่ปลูก เป็นคอมเพล็กกาน่าอายุ3 ปี ไปเล่อยู่สัก2-3 ชั่วโมงได้ตัดสินใจเหลือกลาของอาดี พอดีเจ้าหน้าที่อาดีเข้ามาแนะนำครับเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ใส่ปุ๋ยสูตรดีว่าเพราะว่าจะไม่ตกรอบแล้วจะเราได้ใส่ได้ดีขึ้นผลผลิตต้องดีขึ้นก็เลยเชื่อของเชื่ออาดีครับเชื่ออาดีแต่ก็ได้ผลจริงครับเพราะว่าอาดีไม่เคยทำมาผิดหวังครับตั้งแต่กล้าปั๊มมาทดลองมาแล้วก็ได้ผลจนมาอาดีมาดูแลเรื่องการจัดสวนก็เชื่ออาดีแล้วเพราะ เรามั่นใจในอาดีแล้วว่าไม่ทำเราผิดหวังแล้วไหมเราก็เชื่อต่อไปจนมาถึงวันนี้ครับได้ผลครับ ทำตามอาดีแนะนำทำสวนหายขึ้นครับ มีเวลามากขึ้นและสภาพคล่องก็ดีขึ้นครับ
ในช่วงแรกที่ผมได้เข้ามาทำงานกับบริษัท อาร์ดี เกษตรพัฒนา ได้รับตำแหน่งเป็นหัวหน้าแปลง ซึ่งดูแลแปลงเพาะกล้าของทางบริษัทเพียงหนึ่งสาขา หลังจากนั้นได้รับการฝึกฝน ฝึกทักษะในการบริหารคนและบริหารงาน กระบวนการผลิตที่มีคุณภาพ จนปัจจุบันได้รับตำแหน่งเป็นผู้จัดการส่วนแปลงเพาะกล้า ดูแลแปลงเพาะกล้าทั้งหมดของทางบริษัท 11 สาขา เพื่อส่งมอบต้นกล้าที่มีคุณภาพให้กับเกษตรกรครับ
ผมเริ่มต้นชีวิตการทำงานโดยการเป็นพนักงานนากุ้ง บริษัท อาร์ดี ให้โอกาสและความไว้วางใจเข้าสู่ธุรกิจปาล์มน้ำมัน ซึ่งความรู้ด้านปาล์มน้ำมันผมเป็นศูนย์ บริษัท อาร์ดี ได้พัฒนาทักษะความรู้ความสามารถ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้จัดการฝ่ายศูนย์ความเป็นเลิศ ซึ่งทำหน้าที่เกี่ยวกับการพัฒนากระบวนการการผลิต ให้ความรู้ทางวิชาการกับเกษตรกรและใช้ภายในบริษัท
ตลอด 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่า อาร์ดี เติบโตขึ้นมาเป็น อาร์ดี ทุกวันนี้เนี่ย แต่จริงๆแล้วเราเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนี้ตั้งแต่แรก เราเริ่มจากจุดเล็กๆ เราเรียนรู้ต่อเนื่อง เราเจอปัญหาอะไรต่างๆมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นการที่มีน้ำท่วมใหญ่ที่ปราจีนบุรี สภาพสถานการณ์ต้นกล้าล้นตลาด ทำให้บริษัทเนี่ยขาดทุนอย่างมหาศาล แต่เราก็ยังไม่หยุดนิ่ง รวมถึงความเชื่อของเกษตรกรชาวสวนปาล์มที่เดิมเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ย เคยทำในแบบเดิมๆ แต่เราต้องพยายามเข้าไปปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงตรงนั้น ทำให้บริษัทเนี่ยได้เรียนรู้พัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่องจนเป็นคัมภีร์ของเรา และหลังจากนี้เนี่ยเราก็เชื่อว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้เติบโตมาพร้อมกับเกษตรกรพนักงานทุกๆคนเนี่ย เราก็ยังจะพัฒนาต่อไปในอนาคต
สำหรับเราสวนปาล์มไม่ใช่แค่อาชีพ แต่มันคือชีวิต ทุกต้นที่ปลูก เติบโตไปพร้อมกับความหวังและความฝันของเกษตรกร จากต้นกล้าเล็กๆในวันนั้น พาเราก้าวผ่านเวลากว่า 20 ปี
ในฐานะที่เราอยู่กับธุรกิจกล้าปาล์มมานาน เราได้เห็นปัญหาตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ เราตัดสินใจว่าเราจะไม่อยู่เฉยๆ เราจะเป็นส่วนหนึ่ง ในการเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ให้ดีขึ้นครับ ที่ผ่านมา อาร์ดี เราถนัดเรื่องต้นน้ำ การคัดเลือกสายพันธุ์ที่ดี การผลิตต้นกล้าพันธุ์คุณภาพ และเรายังมีการให้คำแนะนำกับเกษตรกรชาวสวนปาล์มว่าจะทำปาล์มยังไงให้เต็มศักยภาพเพื่อมีรายได้ที่สูงขึ้น เป็นอาชีพที่มั่นคงมากขึ้นให้กับเกษตรกร จากต้นน้ำนะครับ เราเริ่มขยับเข้าสู่กลางน้ำ ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา เราได้มีการขยายลานเท 2-3 จุด โดยมีการรับซื้อผลผลิตทลายปาล์มจากเกษตรกรที่มีคุณภาพ ชาวสวนปาล์มคนไหนที่มีการตัดปาล์มสุก เราจะมีการบวกราคาให้กับเกษตรกร เพื่อสนับสนุนให้กับเกษตรกรเนี่ยพัฒนาปาล์มที่มีคุณภาพเข้าสู่อุตสาหกรรมนี้ ในอนาคตเราจะมีการขยายลานเท พัฒนาประสิทธิภาพการคัดคุณภาพปาล์มให้ดีขึ้น ที่เราพยายามทำทั้งหมดนี้ เพราะเรารู้ดีว่าเกษตรกรไม่ควรเดินลำพัง เราอยากทำเพื่อเกษตรกร และเราจะยังคงพัฒนาเพื่อสร้างอนาคตที่มั่นคงให้กับเกษตรกรต่อไปครับ จากวิสัยทัศน์เดิม เราเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันระดับประเทศ วันนี้ RD ขอเป็นศูนย์กลางที่จะเชื่อมโยงสินค้าและบริการที่มีคุณภาพและมาตรฐาน เพื่อสร้างโอกาสและยกระดับเกษตรกรรมไทย วันนี้เกษตรกรไทยต้องเจอปัญหารอบด้าน เราจึงอยากจะสนับสนุนการทำเกษตรที่ยั่งยืน เพื่อเป็นความมั่นคงของชีวิตและอาชีพ เพื่อปูทางสู่ความยั่งยืนที่แท้จริงผมเชื่อว่าเกษตรไทยมีศักยภาพ สามารถผลักดันให้กลับมายืนอย่างมั่นคง และมีแต้มต่อในการแข่งขันในตลาดโลกได้ และนี่คือทั้งหมดที่ทำให้ผมจุดประกายวิสัยทัศน์ใหม่ เมื่อประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม มีทรัพยากรที่ดี สามารถปลูกพืชได้ทั้งปี RD เราจึงเห็นโอกาสนั้น อาร์ดี เกษตรพัฒนา เดินเคียงข้างเกษตรกรไทย สร้างอนาคตที่ยั่งยืนไปด้วยกัน
20 ปีที่ผ่านมาคือบทพิสูจน์ ก้าวต่อไปคือบทใหม่ที่พร้อมเดินเคียงข้างเกษตรกรไทย ไม่ใช่แค่ปาล์มแต่เราจะผลักดันทุกพืชผลให้เกษตรกรไทยมีชีวิตที่ดีขึ้น พร้อมก้าวไปสู่ความสำเร็จ สร้างอนาคตเกษตรกรไทยให้ยั่งยืน บริษัท อาร์ดี เกษตรพัฒนาจำกัด ผู้นำธุรกิจปาล์มน้ำมันของไทย